มาถึงปุ๊บเลือกชุชะชุชะที่สำคัญคือเป็นฟาร์มแรกในดวงใจผม impression ชัดเจนมากก็คือโคฮากุเต็มฟาร์ม
はい、Hoshikin 養鯉場です。
วิถีของ breeder นะฮะ
縦鯉の紅白です。お買い上げありがとうございます。
สัญชาตญาณผมไม่ผิดหรอกที่มีเนื้อเรื่องมี story มีคุณภาพ มันจะหมดในวูบเดียวสวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทำงานกันแบบด่วนๆนิดนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hoshikin Koi Farm นะครับ Hoshikin Koi Farm เป็นฟาร์มที่ทำโคฮากุดีอันดับต้นๆฟาร์มหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นฟาร์มที่ทำโคฮากุเป็นหลักมี showa ด้วยนะครับ แต่ว่าเอาหลักๆเลยอ่ะคือเข้ามา impression ชัดเจนมากก็คือโคฮากุเต็มฟาร์ม แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นฟาร์มแรกในดวงใจผมนะ ผมมาญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยความทรงจำของเป็ดน้อยคือผมมาที่เนี่ยเราก็อยากได้ตัวหนึ่งแต่ตอนนั้นเกิน budget เยอะมากนะฮะก็เลยไม่ได้ซื้อเอาซื้อตอนนั้นซื้อตัวผู้ไป แต่ว่าวันนี้เรามาตามฝันของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะได้กลับบ้านไป2ตัวสวยมากเลยเนาะเดี๋ยวพาไปดูฟาร์มก่อนครับ
はい、Hoshikin 養鯉場です。うちはこう祖父のおじいさんの代からこう鯉屋をしております。もう多分100年近くなると思います。今はこう紅白、昭和三家の生産を頑張っております。ぜひお願いいたします。はい。
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบ่อที่เรามาเลือกปลานะครับ เห็นไหมโคฮากุซะส่วนใหญ่เลยนะ โชว่าเขาก็ดีมากๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของฟาร์มนี้คือโคฮากุเขามี pattern ที่มีแบบชั้นเชิงมีลวดลายที่น่าสนใจมากๆนะฮะบางตัวก็เป็น pattern ปกติแหละนะแต่บางตัวก็จะเป็น pattern แบบเหมือนอย่างตัวนี้เห็นไหมนะฮะซึ่งค่อนข้างเป็น signature ของเขาเลยนะครับตัวที่ผมเคยอยากได้ตอนนู้นเลยอ่ะผมเรียกน้องหมึกจีนนะน้องหมึกจีนอันนั้นลายแบบฉวัดเฉวียนฟรุ้งฟริ้งเลยแหละเหมือนกับแบบตัวหนังสือจีนเลยนะฮะเท่มากๆและนี่คือน้อง2ตัวนะครับที่กลับบ้านไปกับเราเห็นไหมไอ้เจ้าตัวทางด้านล่างของหน้าจอนะฮะเป็นลายอย่างที่ผมบอกลายแบบลายฟรุ้งฟริ้งเลยนะน่ารักเชียวนะครับส่วนเจ้าตัวบนลายค่อนเป็นแนวลายมาตรฐานแต่ว่า body แบบปึ๊บปั๊บได้ใจนะฮะเป็นปลาที่อนาคตไกลทีเดียว ผิวดีมากๆทั้ง2ตัวนะสังเกตเขาวิ่งเขาวิ่งเลยนะครับนะฮะก็พี่ๆที่สนใจสอบถามได้และเรามีโตไซด้วยนะไม่รู้นะวันที่คลิปออกนี่พี่ๆที่ฟาร์มอนุญาตให้เปิดตัวหรือยังแต่ผมแอบเปิดตัวไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
はい、Hoshikin 養鯉場です。この2歳の縦鯉の紅白です。1本はこう4段模様のこう綺麗ないい鯉です。で、紅はこう練り込みのある紅とそして差しも際もすごくいいものを持っております。で、体型もずらっといい感じです。で、こちらの方もすごく体高のある、サシと際と紅のいい縦鯉の紅白です。お買い上げありがとうございます。Thank you. うん。
EP นี้สั้นแต่ได้ใจความนะครับ มาถึงปุ๊บเลือกชุชะชุชะตัดสินใจถ่ายแบบด่วนๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละ Hoshikin เป็นฟาร์มที่อยู่ในใจผมมานานมากและหลายปีมาที่ผ่านมา อยากได้มาตลอดแต่ว่าก็พลาดหนุนนิดวิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่รอบนี้ได้กลับไปฝากพี่ๆแล้วแน่นอน ทั้งนิไซและโตไซเลย ไปติดตามได้ที่ฟาร์มนะครับ อย่าลืม add ไลน์นะครับก็มาพูดคุยกันแวะมาเที่ยวที่ฟาร์มได้ ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ